สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะ <laughs> กำลังจะไป ไป ไป ไปส่งของ กับคนกักตัว ตอนเย็นกันนะคะ ระยะทางก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลเนาะแต่ว่าระยะทางการไปลำบากเหมือนเราต้องไปประมาณสิบกิโลเลยค่ะ โอเคค่ะ ระยะทางการไปตอนหมดเลยรถดับ ผู้ลี้ภัยจากโควิดได้มาพักฟื้นอยู่ บ้าน <laughs> ตอนนี้ได้นำอาหารและเสบียงมาส่งให้ผู้ลี้ภัยตอนนี้นะคะ เราต้องอยู่ห่างไว้ อีกกินวิ่งวิ่ง เอาละ <laughs> ผู้ลี้ภัย
ชนรถเลย
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เสร็จภารกิจวันนี้ส่งมอบอาหารให้กับผู้ กักตัวจากโควิดนะคะ โอ๊ย เราได้ทำการกลับเรียบร้อยแล้ว เรามากักตัวมากันที่ทุ่งนาไกลบ้าน โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปมีอะไรให้ชมอีก ติดตามได้ค่ะ